สวัสดีครับ วันนี้เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ ผมทินะครับผมวันนี้เราพามาดูที่ดินแปลงสวยนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้กับอำเภอเมืองนะครับ เหมาะแก่การปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ อากาศดีวิวดีนะครับ มองเห็นเขา อยู่ใกล้กับสี่แยกเขาระยาประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ตรงหน้าที่ดินเลยเป็นทางคอนกรีตนะครับ ใกล้จากทางสี่เลนโดยประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็ไม่เปี่ยวครับ ในซอยนี้ก็มีพื้นที่คนทำสวนอีกมากมาย แล้วก็มีคนที่เขามาซื้อที่ปลูกบ้านพักอาศัยอีกเยอะนะครับ ในซอยนี้นะครับ พื้นที่ที่ผมแบ่งขายอันนี้นะครับ เจ็ดไร่นะครับ แบ่งขายล็อกละ หนึ่งไร่ ไร่ละ สองล้านแปดนะครับ ก็มีบ้านปลูกแล้วนะครับ พื้นที่แบ่งขายจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ติดถนนคอนกรีตเลยนะครับ แล้วก็เห็นเขาชัดเจนนะครับ ล็อกป่ายางล็อกนี้นะครับ เจ็ดไร่ ไร่ละ สองล้านแปดนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า หรือ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง ทิสวัสดีครับ